ผมวันนี้จะมาแนะนำการใช้งานเตา Coleman นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น ห้าศูนย์แปด เอ นะครับ รุ่นนี้จะใช้เบนซินขาวเท่านั้นนะครับผม ถังจะเป็นสีนี่ครับผม ห้ามเติมเลยนะครับ เบนซิน เก้าสิบห้า เบนซินไร้สาร พวกนี้ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับผม โอเค ส่วนประกอบของเตารุ่นนี้นะครับ ก็จะมีฝาถังน้ำมันนะครับ ใช้สำหรับเติมน้ำมันนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นท่อ generator นะครับ ตัวนี้ก็เป็นวาล์วเปิดปิดเร่งหรี่น้ำมันนะครับ โอเค ในส่วนนี้ก็จะเรียกว่าตัวปั๊มนะครับ ตัวสูบนะครับ ตัวสูบก็การทำงานก็คือหมุนขวาสุดก็คือจะล็อกนะครับ ถ้าจะคลายล็อกมันก็คือหมุนซ้ายมานะครับ ตัวนี้จะคลายล็อกนะครับ วิธีการใช้งานก็ ล็อกตำแหน่งล็อกนะครับ แล้วก็โอเคเราก็เลื่อนมานิดนึง แล้วก็วิธีปั๊มก็จับลักษณะแบบนี้ครับ นิ้วโป้งนี่ปิดรูตรงกลางไว้นะครับ แล้วก็ปั๊ม ปั๊มเข้าไปนะครับ ลักษณะการใช้งานแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครั้งแรกก็คือปิดวาล์วก่อนนะครับ ปิดฝาถังให้สนิทเลยนะครับผม แล้วก็ <coughs> วางตำแหน่งที่ตัวเองถนัดนะครับ แล้วก็มือประคองไว้นะครับ มือขวาก็มาใช้ มาที่สูบครับ แล้วก็ปั๊มเข้าไปนะครับ ปั๊มพอตึงมือนะครับผม ปั๊มเข้าไปนะครับ โอเค อ่ะ ได้แล้วล่ะครับผม อ่ะ แล้วก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ ล็อกแน่นเสร็จแล้วก็โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจุดกันเลยนะครับ เปิดวาล์วมานิดนึงก่อนนะครับ ก็มันก็จะมีเสียงน้ำมันฉีดขึ้นมาลมดันเข้ามาครับ ก็ นิดนึงนะครับ อย่าเปิดแรงนะครับ เดี๋ยวทำให้ประกายไฟนี่ลุกโชนได้นะครับ แล้วก็จุดครับผม อ้าว ไฟไม่ติด โอเค โอ้ตกใจเหมือนกันนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ตรงนี้ โอเค ประกายไฟก็แรกๆก็จะเกิดประกายไฟอย่างเงี้ยครับ ไฟมันก็จะเผาท่อ generator นะครับ ให้มันมันร้อน ท่อร้อนปุ๊บเนี่ย ประกายไฟก็จะเปลี่ยนสีนะครับ เนี่ยฮะ โอเค เปลี่ยนสีเร็วมากเลยครับ ตัวนี้ร้อนมากเลยครับ ความความร้อนแรงดันดี ความร้อนดีมากนะครับ นะครับ ตัวนี้ใช้หุงหาอาหาร ต้มกาแฟกาแฟได้หมดนะครับ นะครับผมพกพาไปไหนนี่สะดวกมากเลยนะครับ ตอนนี้ เพราะน้ำหนักมันเบานะครับ โอเค ก็มาเร่งหรี่ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับ เอาเร่งหรี่แล้วก็เปิด สุดเปิดแรงอะไรเงี้ยครับถ้ารู้สึกว่าลมมันเข้าไปน้อยนะครับ ก็สามารถที่จะมาปั๊มตอนหลังได้เลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ การใช้งานก็ไม่ยากครับ ประมาณนี้เองนะครับ ยังไงลองลองใช้งานกันดูครับ ไม่น่ายากครับผม ลองดูแล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม